สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นรถฉีดยามารุยาม่านะครับ มันเป็นแบบเข็นได้นะครับที่ล้อล้อลมนะครับที่โลสองสองโลนะครับ สายน่าจะประมาณยี่สิบเมตรหรือสามสิบเมตรประมาณนี้ครับ เครื่องก็เป็นที่ทูเจมหนึ่งสามหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันเป็นของมารูเลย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 นะครับ ถังร้อยลิตรนะครับ ตัวนี้กลับ สลับไปด้านนู้นก็ได้นะครับมันเข็นได้นะครับดูล้อนะครับ ดูความแรงนะครับ ความแรงก็ได้เลยนะครับ มีสองสายได้นะครับ เพราะว่ามีสายออกมาสองชุดนะครับ ใส่แป๊บพ่นยาของท่านได้เลยนะครับใช้งานจริงไม่ต้องเร่งขนาดนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นการเทสให้ท่านชมนะครับ ความแรงใช้ได้เลยนะครับปั๊มมารุยาม่า เอ็ม เอส สองห้าสามนะครับ สามสิบชักยาวหกหุนนะครับ แผ่นเพจนี้เป็นของมาโลเลยนะครับรถฉีดยามาโลนะครับถังร้อยลิตรนะครับ ความแรงนะครับใช้ได้เลยนะครับ